สวัสดีค่ะนักศึกษา บทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่อง การกำหนดคุณภาพการผลิตหรือการบริการ รายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง รหัสวิชาอช 21003 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อนักศึกษาพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเรียนรู้ความหมายของการจัดการการผลิตกันก่อนนะคะ การจัดการการผลิตหมายถึงการสร้างสรรค์หรือการแปรสภาพสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เป็นสินค้า เป็นกระบวนการที่ดำเนินงานผลิตสินค้าตามขั้นตอนต่างๆ อย่างต่อเนื่องและมีการประสานงานกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรหรือกิจการการผลิต การกำหนดคุณภาพผลผลิต เป็นการกำหนดคุณสมบัติของผลผลิต ตามที่ลูกค้าต้องการ เช่น ลูกค้าต้องการผักปลอดสารพิษ ดังนั้นต้องพัฒนากระบวนการปลูกผัก โดยใช้สารธรรมชาติแทนปุ๋ยเคมี หรือจะพัฒนารสชาติของอาหารแปรรูปต่างๆ ให้มีรสชาติเปรี้ยวถูกใจลูกค้ากลุ่มวัยรุ่น ก็ยิ่งจะทำให้ผลผลิตของเรามีคุณภาพตรงความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น การบริการ หมายถึง กระบวนการที่เน้นการให้บริการแก่ลูกค้าโดยตรง โดยการทำให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจ มีความสุขและได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ การบริการจึงเป็นกิจกรรมหรือกระบวนการบริการของผู้ให้บริการมากกว่าสิ่งอื่น และเกิดความประทับใจ ในขณะที่ผู้รับบริการสัมผัสได้กับการได้รับบริการนั้น คุณภาพของการบริการ วัดได้จากการบริการของผู้ให้บริการดังนี้ ข้อที่ 1 การยิ้มแย้มแจ่มใส เอาใจใส่เห็นอกเห็นใจ ต่อความลำบากยุ่งยากของลูกค้า ข้อที่ 2 การบริการเป็นแบบสมัครใจและเต็มใจทำ ข้อที่ 3 การแสดงออกถึงการรักษาภาพลักษณ์ของการให้บริการ ข้อที่ 4 การแสดงออกถึงความนับถือให้เกียรติลูกค้า ข้อที่ 5 การบริการมีความกระฉับกระเฉง กระตือรือร้น ข้อที่ 6 การบริการเป็นไปด้วยกิริยาที่สุภาพ มีมารยาทดี อ่อนน้อมถ่อมตน และข้อที่ 7 การตอบสนองต่อความประสงค์ของลูกค้าอย่างรวดเร็วทันใจ การผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนั้น ต้องให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้หรือผู้ซื้อให้มากที่สุด ดังนั้นผู้ผลิตที่ดีควรมีคุณลักษณะดังนี้ ไม่ปลอมปนและกักตุนผลผลิต ซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบผู้บริโภค มีความรักและศรัทธาในอาชีพที่ทำ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเชื่อมั่นในตัวเอง รักษาและปรับปรุงคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้น หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้จนจบเนื้อหาแล้ว หากมีข้อสงสัย หรือต้องการทบทวนเนื้อหา สามารถย้อนกลับมาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ